โอ๊ย มันจะบิน
นี่เป็นจุดชมวิว ผามะนาว ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ ป้ายไม้สีฟ้าฟ้านะครับ สีฟ้า เขียนว่าผามะนาวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นป้ายตัวแรกของจุดชมวิวจุดนี้หรือไม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลักษณะของป้ายก็ค่อนข้างจะผุกร่อนไปเล็กน้อยเนาะนะครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังมีมนต์ขลังเนี่ยดูลักษณะของป้าย <laughs> ครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายๆ มีลมพัดเย็นๆ ถึงแดดจะแรงไปหน่อย แต่ก็ไม่ร้อนนะครับ แดดแรงก็จริงอยู่นะครับ แต่มีลมพัดเย็นๆ ขึ้นมาจากหุบเขาด้านนู้นนะ ตรงนั้นจะเป็นหุบเขาลึกลงไปประมาณเกือบ100 เมตร เราจะมองเห็นยอดเขาลิบๆอยู่ฝั่งนู้น เลยเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ระยะห่างประมาณสักคาดคะเนด้วยสายตาก็ประมาณไม่เกิน 10 กิโลเมตร วันนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆนิดหน่อยนะไม่ถึงกับสดใส แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ